มาที่ข่าวของสาวไอซ์ลูกของน้าค่อมนะคะที่ถูกเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แบบเสียหายหายค่ะซึ่งล่าสุดเธอก็ได้มีการออกมาประกาศผ่านสื่อเลยนะคะว่าถ้ายังไม่หยุดจะฟ้องแน่นอนค่ะ เพิ่งจะครบรอบแต่งงานเจ็ดปีไปนะคะระหว่างไอซ์ ณพัชรินทร์กับสามีแบงค์อธิกิจที่ปีนี้ถึงแม้จะไม่ได้ฉลองกันแต่ก็บอกเลยว่าความรักยังหวานชื่นค่ะเพราะว่าสาวไอซ์ได้ยอมรับผ่านสื่อนะคะว่าสามีดูแลดีมากๆเลยอยากขอบคุณสามีที่ดูแลกันมาตลอดกับอาถรรพ์เจ็ดปีเธอก็ไม่หวั่นนะคะเพราะเชื่อว่าสามีเนี่ยไม่นอกลู่นอกทางแน่นอนแม้เรื่องรักจะแฮปปี้แค่ไหนแต่ก็มีเรื่องกวนใจค่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเธออยากจะมีทายาทคนที่สองแต่ว่าหลังจากที่ทำคลิปเลี้ยงหลานเพื่อซ้อมมีลูกคนที่สองเธอก็ถูกต่อว่าอย่างรุนแรงนะคะหนักสุดเนี่ยเคยโดนตัดต่อภาพคุณพ่อที่เสียไปแล้วไปในทางเสียหายค่ะซึ่งเธอก็ยอมรับเลยนะว่าใจดีมาตลอดแต่ก็ได้แคปข้อความเก็บไว้หมดแล้วนะคะเลยอยากจะเตือนคนทำค่ะว่าหากยังไม่หยุดก็อาจจะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
หนูอยากมีลูกคนที่สองมากเลยอ่ะแต่สถานการณ์แบบนี้หนูเคยแบบทำคลิปคลิปหนึ่งที่แบบฟอร์มเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงหลานอะไรอย่างเงี้ยคนด่า <laughs> ก็เลยแบบไม่มีดีกว่าแบบโควิดเยอะจะเอาเวลามาปั๊มลูกกันอีกหรอไม่มีสมองคิดหรือไงถ้ามองอีกแง่หนึ่งเรื่องนี้มันเบากว่าเรื่องที่เราเจอมากเลยเรื่องของคุณพ่อนี่คือหนักมากนะตอนที่แบบนู่นนี่นั่นคือมันเยอะมากจริงๆแล้วตั้งแต่เรื่องคุณพ่อแล้วอะที่เอารูปพ่อไปตัดต่อหัวเป็นตัวอะไรเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยคือเยอะมากไอ้เก็บไว้ทุกอย่างเลยอะค่ะแต่ว่า ไอ้เก็บไว้ทุกอย่างคือไอ้เก็บเรารู้สึกว่าถ้าอะไรที่มันยังไม่เหนือบากกว่าแรงอะไรที่มันยังพออลุ่มอล่วยได้อะไรที่มันยังพอรู้สึกว่าเรามองข้ามมันไปได้อะไรเงี้ยไม่อยากทำให้มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันจะเสียเวลาคือไอ้คือใจดีมากๆแล้วคือถ้าแบบไม่หยุดก็ก็ก็อาจจะต้องเกิดขึ้นแต่เก็บไว้ดีกว่า เผื่อไว้
แสดงว่าเห็นเงียบๆหลักฐานแล้วก็เพียบ
เพียบค่ะ <laughs> เพียบแต่ว่าแบบก็เก็บไว้เฉยๆนะยังไม่ได้ทำอะไรนะอย่าเพิ่งด่ากันนะยังไม่ได้ทำอะไร
นอกจากนี้นะคะสาวไอซ์ยังเล่าเรื่องขำๆถึงคุณพ่อด้วยว่าหลังจากที่เสียพ่อไปค่ะทุกวันนี้เจอเงินที่คุณพ่อซ่อนไว้เกือบทุกมุมบ้านรวมๆแล้วเนี่ยนับล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ